กำลังจะขึ้นเรือค่ะ så so, vi endnu er fejre Lønna, okay. ja. Og så skal vi det ved kirken. Det er derovre, der er เป็นบริเวณโรงแรมที่เรามานะคะอันนี้ตึกที่เราพักเรว่เนีหนอันนี้ค่ะอันนี้เป็นโรงแรมที่บามาพักกันนะคะ่ะร้านอาหารเอยูต่ตรงหนีอ่าจะให้ดูทางเข้าเนาะว่าสวยขนาดไหนตอนนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ หนังล่อตรงรีเซพช่องเนาะไลท์อ่ะแล้มีดไลท์แอลฟาไฮไลท์เลยที่จริงเขาต้องมีมนปิ่นพี่น้องแต่ว่าค่อยถอดเพราะค่อยนั่งพอยก็เลยถอดออกกันสินะเดี๋ยวตอนนี้สามีกะยญาเช็คอินอยู่โอเคไลท์เลยแอสโมคโอเคเดลจิโชว์อันห้องให้เบิรงนได้ค่ะเด้ออันนี้เป็นบริเวโรงแรมนะคะนี่น่สถานที่นั่งอันนี้เป็นลิฟต์ลิฟต์ขึ้นไปค่ะ บันไดขึ้นก็นได้ก็มีห้องรับรองตรงนั้นเนาะให้เบืองข้างหลังเขาพื้นยุลเทด้วยเห็นไหมเออ,เ,อ,อเขาพื้นยุลเทพี่น้องแล้วตรงนี้เป็นเป็นบาร์เป็นบาร์ามานั่งถึกลิบแต่ว่าสงสัยคือสิบบมี่ดอกฟังเพะวายอย่างตีโควิดนามาเที่ยวช่วงโควิดนาพี่น้องเฮ้ยน้อง บรรยากาศโฮเทลนะคะอันนั้นสามี่กับหนาเช็คอินอยู่เนาะค่ะเดี๋วยวโชว์ห้องให้เบุญนะคะหยังโลมังโก๋ใช่ไหมใชอบมังโก๋ชอบมังใชอบมังโก๋แตใหม่ง่ามๆคือลองเห็นไหม Hvor skal du hen, Claus? Jeg skal ned og hente det der til. Kom ind! Og lige ved hånden er med, kan? er ved så Og sådan her. Ej, det, er de hyggeligt, Kirsten. på at se. Ja. Det, du kan godt se, morgenmad her. Nej, ja, men jeg spiser ikke morgenmad i går. Nej, okay. Hvordan jeg går ud og kigger? Jeg kender ikke overhånden. Oh my god. Vil du gerne gå her? Så hummer jeg mig. Så hummer jeg mig. Så skal I holde so, den der jo. Home home. Home home. <S <s know, ันนี้เป็นห้องออันนี้เป็นห้องเล็กๆเป็นห้องน้อยๆพี่น้องห้องนี้เป็นห้องน้อยๆนี่ไมัวแลสนีีแลสัมัวจะที่ไหนมัวดูว่าคุณศักดิ์ไม่ไปหนว้าวนุ่งบังกพปะ ฟาแมน,มนทาน่าเรนตอนนี้ถึงห้องนอนแล้วนะคะอันนี้คือห้องนอนของเราบบโอโ้โหเอฟฟ์น,นอนพื้นสเกดูโซนนึกโดนนะโอ้ยพี่น้นนองจะ <c oughs> ให้หน้องฟถึงที่นอนแล้วคะ่ะสบายใจ <c oughs> โอเค Jeg tror ikke, sådan i Det er nogen det Det er jo Men det er okay. jeg ikke har nogen pud, for jeg plejer, ikke have dyn på, og jeg plejer ikke at have på i min nat. Det, men, Nej, det mener. Jeg, det plejer jeg faktisk heller ikke at have. Jeg plejer jo også at være sådan. Her. Nej, jeg har på en farmor og få en dynemst. Så Selvfølgelig følge lidt. Jeg plejer altid at være sådan her, sådan, og sådan bare være uden en pud og en dyn. Mm. โฮเทลโฮเทล even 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 con even con and hotel พี่น้องมัณฑการห้องเป็นสีแล้วพี่น้องเนี่แบบนี้แหละต่ความันจบห้องนี่เพราะว่ามันล่มมันกว่างตอนแรกยาิ่นจะเอาห้องนนิเพิ่มมา เห็นไหมบรรยากาศเตี้ยสิฮือกริดถอดแล้วถอดผ้าแล้วสามีแล้วก็มีอัหมอนโขบเนี่ยเตรียมไปอาบน้ำโชว์บรรยากาศห้องให้ดูประมาณนี้นะคะอ่าเป็นห้องเป็นโต๊ะนั่งดื่มกาแฟสบายสใครให้เป็ดมาคะ Han, som øhm, han så, at jeg sad helt alene, og så gik han, så gik han uden en bamse, så løb han hen, så tog han en bamse, så den foran, så tog han den bag ryggen. Så jeg like han, det. Hvor ser han på dansk, og ser han på engelsk? Han sagde, here you go. <laughs> Hvor betyder det? Her. Her er go. <laughs> Nej, det betyder her. Bamser til dig. Nej, den betyder her at tage den. Nå. Har altså, du sige tak, skat? Eller thank you? Ja, jeg sagde thank you. Eller like yeah. ikke det? Ej, du er god. Se billedet. Det ser faktisk flot. Kan du lukke den nogen gange, hvad Nina kan finde over? Nej, jeg vil sove sammen med far. Nej, du skal sove med mor. Far! Du skal sove med mor. <laughs> du så med mor. Med far! Du skal sove med mor. Med far. Jo. Om natten, du så sådan der. Helt tydeligt. ดูแกนี่หูเสีววะไหนมันที่ก้อยไม่ฟ้าไหนดูโซ่สันเดหินดูดูทาบินสันเดียถืมัวสันเดียสันเดียเฮยสกายุดมีพลังใจยากรแล้วสวีอับมัมัวอยากกัดไม่อับโอเคค่ะพี่น้องนี่ละห้องเท่าเด้อสัมเนล่ะ

Nang nang, yêu nắng là Hãy chia sẻ xiềng, hãy tìm non bung nắng sới <laughs> cái เป็น้ว่าดีวหปะฮะเพนกวินอะไรหอวะคิดพอไหมไปซากไปน่น่ี่นนน้องที่น่อยเคยนั่งรอกเขาเด่นนานกบบันพี่นอน